เราล้อมวงเข้ามาใกล้ๆนะฮะแล้วเรามาคุยกันในเรื่องข่าวนี้นะครับ
กระเถิบมา กระเถิบมาค่ะคุณผู้ชม
คือพูดเสียงดังไปผมก็รู้สึกเขินอายพอสมควร <laughs> สำหรับข่าวกับนิโคลัสแจ็คสันนะครับไม่ใช่ว่าเขาไม่เก่งนะฮะหมายความว่าเราจะเอาตังค์จากไหนไปซื้อเขานะครับ
เออ
และการได้เขามานี่ผมก็ไม่แน่ใจว่าแมวมองของเราเนี่ยไปมองอีท่าไหนนะฮะ คงไม่รู้เหมือนกันนะครับเราไปดูกันสักหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับนิโคลัสแจ็คสันนะครับอยู่ดีๆก็มีข่าวครับ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับอย่างที่บอกครับทั้งทางหน้าจอแล้วก็ทางออนไลน์นะครับล้อมวงเข้ามาใกล้ๆนะฮะ
<laughs> กระเถิบเข้ามากระเถิบเข้ามาค่ะ
ผมอาจจะพูดข่าวนี้แบบด้วยเสียงอันแผ่วเบานิดหนึ่งนะฮะ <laughs> เพราะว่าค่อนข้างจะเขิน100 ล้านปอนด์นะครับคือเชลซีก็ตั้งคือถามว่าเชลซี จะขายไหม
อืม
ขายได้อยู่แล้วครับเพราะว่าเขามีทั้งดีแลบและก็ชาวเปโด
ค่ะ
นะครับแล้วเราก็เห็นแล้วว่าในฟุตบอลสโมสรโลกที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โหชาวเปโด คือไม่ อาจจะเป็น จะพูดยังไงก็แล้วแต่แหละแต่ว่าฟอร์มที่เราเห็นในการเล่น
อืม
2-3 นัดของเขาเนี่ยมันก็สุดยอดในขณะที่การเปลี่ยนตัวเอาดีแลบลงมาเนี่ยมันก็เป็นการเล่นที่แตกต่างเหมือนเปลี่ยนแท็กติกได้ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันยังพอมีพื้นที่เหลือสำหรับนิโคลัสแจ็คสันไหมนะครับ
อืม
ซึ่งถามว่าเชลซีเนี่ยไม่ได้ต้องการจะขายแต่ถ้าจะขายเนี่ยเขาก็ตั้งราคาไว้ที่100ล้านปอนด์ครับแต่ว่า Times ครับ มันดันเป็นสำนักข่าวนี้ไงมันก็เลยดูน่าเชื่อถือนึกออกปะถ้าเป็นแบบ
<laughs> ถ้าเป็นเดอะซัน
พวกแบบทอล์กสปอร์ตเป็นเดอะซันเป็นอะไรที่แบบ
อะไรอย่างเงี้ยถ้าก็ว่าไป
เป็นข่าวแนวแบบ กูรูคุยกูรู gossip อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็ยังพอแบบ
<laughs> เห็นไหมเห็นข้อความนั้นเนี่ย
มันต้องจะ ไหน เดี๋ยว
ให้ฟรียังขอคิดดูก่อนเลยโอ้โหอย่างแรง
<laughs> อุ้ย ไม่ได้นะนี่ก็เขาก็ยิงอยู่นะ
เฮ้ยเขา โอเคอยู่นะอะไร
การเล่นก็แพรวๆอยู่สำหรับนิโคลัสแจ็คสันนะครับ เป็นอย่างนี้ครับเขาบอกว่าเชลซีก็ไม่ได้ต้องการขายเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามีข้อเสนอที่ดีพอแล้วก็ที่เขาตั้งเอาไว้ตามรายงานข่าวเนี่ยก็คือ100ล้านปอนด์นะครับ100ล้านปอนด์นี่เท่ากับเวียดไหม
อืม ใช่
ใช่ไหมเงินต้นน่ะ
ใช่
นะครับไม่รู้ว่าไอ้100ล้านปอนด์นี่เขารวมแบบ add-on หรือว่าอะไรแล้วนะครับ
อืม
ราคาที่เขาตั้งเอาไว้100ล้านปอนด์เนี่ยถ้าอยากได้ก็จัดมาซึ่ง Times ก็รายงานว่ายูไนเต็ดครับกำลังจับตาดูสถานการณ์ ของนิโคลัสแจ็คสันนะครับแล้วก็อาจจะพิจารณาเดินหน้านะครับคว้าตัวแจ็คสันมาร่วมทัพเพื่อหวังแก้ปัญหาในแนวรุกนะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ <laughs> อ้าวแค่นี้เหรอ
<laughs> ผมไม่รู้จะ
ไม่ไปต่อนี่อุตส่าห์นั่งฟังไว้ความเพลิน
คือ เอาจริงๆก็คือถ้าจะถามว่าคล้ายกับใคร ในแมนยูก็คือ คล้ายกับ ถ้าตามความคิดผมนะคล้ายกับไอ้นี่กานาโช
ปะฉันกำลังจะบอกเนี่ย
ใช่ไหมแนวทางการเล่น เอาวิธีการยิงอ่ะ คือเป็นกองหน้าที่ไม่ได้ยิงแบบเต็มข้อ
แล้วทำไมแมนยูชอบนักเตะ character อะไรอย่างนี้เนาะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับไม่รู้เหมือนกันว่าหลังบ้านเขาไปเดินเกมยังไงเพราะเราก็ไม่รู้ไม่มีทางรู้เลยว่า หลังบ้านเดินเกมยังไงแต่ว่าพอมันมีข่าวออกมาเนี่ยเราก็ได้แต่คิดสงสัยครับว่า100ล้านปอนด์เนี่ยนะครับ เราไปซื้อนี่ดีไหมเอกิติเก้อย่างเงี้ยดีไหม
เออไปแย่งกับชาวบ้านอะไรที่มันดูแบบ
ไปแย่งคือซื้อได้เลยนะเพราะเอกิติเก้เนี่ย100
ใช่
ล้านยูโรนะ ถูกไหม
ใช่
เซสโก้อย่างเงี้ยซึ่งก็ไม่รู้ว่า
จริง
ใช่ไหมเซสโก้นี่ 70 80 ล้านยูโรได้เงินทอนมาอีก
อืม ใช่ใช่เบนจามินเซสโก้อะ
ยังเหลือเงินไปซื้อคนอื่นอีกอะไรเงี้ย
คือขอโทษนะ คุณขายห้า ดิฉันชอบมากใน live chat เรียกห้ากุมารอะ เบนจากกุมารอะเมื่อกี้เขาเรียกฉันก็ว่าเบนจากอ๋อเบนจากห้าไงห้ากุมารของคุณขายไปหมดแต่ยังไม่ได้ค่าตัวแจ็คสันเลยแล้ว
<laughs> และ
มีคนบอกว่าอันนี้ไม่ใช่นี่นะพูดนะคะคุณผู้ชมทางหน้าจอเดี๋ยวอาจจะเข้าใจผิดว่าแบบเอ๊ะทำไมพูดถึงแมนยูไม่ดีอันนี้ใน live chat เขาบอกว่า เอออะไรนะเอ็มบูโมยังไม่จบเลยอะ
ใช่ไหม
เท่าถูกกว่าแจ็คสันอีกอะแล้วนี่คุณจะมาแจ็คสันได้ยังไงอะ
คุณผู้ชมลองคิดดูนะ ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนเชลซีนะอยู่ดีๆเชลซีตั้ง100ล้านปอนด์สำหรับนิโคลัสแจ็คสันซึ่งเป็นกองหน้าที่แฟนเชลซีเองก็ไม่ได้คาดหวัง อะไรมากมาย
อ่าอ่าอ่า
นะครับ คือเอาว่าเขาไม่ได้ตั้งความหวังกับแจ็คสันว่าจะช่วยยกระดับทีมแต่ว่าเขาเก่งไหมเก่งนะ
เออ ใช่
เก่งมีส่วนสำคัญกับทีมแต่ไม่ได้ยกระดับอะไรขนาดนั้นครับ
อืม
แล้วอยู่ดีๆมีทีมมาสนใจครับ จะเอาแจ็คสันไปครับ100ล้านปอนด์ครับโอ้โหนี่ตบมือเลยนี่เราไปเสียท่ากับเมสันเมาส์ไปคนหนึ่งแล้วนะเราจะเอาแจ็คสันไปอีกนะ
เออ เออ คือ
โอ้เชลซีนี่นะ นี่
เออ100 ล้านปอนด์
ดีลมาดูเอเก้ไปอาร์เซนอลนี่เขาก็ยังดีใจฉลองกันไม่เลิกนะ
เออปล่อยแจ็คสันได้100 ล้านนี่โอ้โห
โอ้ สุดยอดจริงก็ถึงว่าไงว่าเชลซีเนี่ย
ตั้งราคาเอาคอนเทนต์เหรอคะ
เขาฉลาดมากนะแล้วเขา มันมีที่เราคุยกันจำได้ปะ 1,000 กว่าล้าน 2,000 กว่าล้านเขาใช้เงินไปแต่เขาขายนักเตะได้1,000 กว่าล้านไง
ใช่ใช่เชลซีเขาขายได้เยอะ
เงินเขาหายไปแค่ประมาณ 50% นะถ้าคิด
อืม
เป็นเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับในขณะที่แมนยูนี่หายไป70นะไม่รู้ทำการค้ายังไงนะครับ
คือมันน่าจะมีตัวเลือกอื่นที่ดีกว่าแต่ว่าก็เป็นข่าวที่ The Times รายงานมาแล้วกัน
โอ้